โอ้โทนะ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ ตอนเช้าเช้าค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
พี่น้องเอ๋ยที่ไปเจาะเพชรปวกอีกค่ะหม่องเก้านะคะ
ชิมอีกแล้ว
เพื่อมัน ออกมาอีก
ชิมอีกแล้ว
เพราะว่าแห้งค่ะ เดี๋ยวเขาสิน้ำก้นมาค่ะ
ชิมกับพี่กับน้องอีกแล้ว ไป
นั่งนั่งย่างมา ตาลายหรือเปล่าเนาะ
ไปพ่อจังให้พี่น้องเบื้องน้ำอีกที่เก้านั่นแหละไป
จักที่ได้หรือไม่ได้ดอกพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเด้อมื้อนี้นะมันสิยังเหลือหลอดเหลือให้นางเก็บอีกบ่ค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเบิ่งน้ำกันค่ะ และแล้วก็มาถึงป่าเห็ดปวกเลยค่ะพี่น้อง ใช้ได้ทางลง
บ่ทันได้ใช่ครับ เขาเก็บแล้วแล้วมาเลย
ฟาดรูปหาปันนี่นะ
อืมมันบ่เห็น เห็ดปวกเขาดอกมันดอกน้อย
โอ้ยปีนี้อยู่
ทายเบิ่ง
นี่
เห็ดปวกเขาดอก
โอ้ยเห็นบ่พี่น้องเอ้ย
น้อยโพดบ่เห็น
เห็นบ่
น้อย
บ่เห็นบ่เห็นนี่น้อยโพด
อาจับอันนั้นจะนอนกระเหยียบ
ไปเอาในแทนนี้นั่นเป็นจีบนี่ของเจ้านี่
บ่ได้เข้าบ่ได้คนฮะ ใช้พี่น้องมาให้เสียมงัดเบิ่งงัดเบิ่งดู วานเอามีด
มันจูม
กว่าพี่น้องเอ้ยจะเห็นจังไดเนาะ ดามขี้ดีอยู่ นะ อาจีบ
นี่ กูจามที่ดอกกูได้ นี่
บ่นั่งเคียนั่งปิ้นนั่งป้ายอยู่แล้วบ่เห็นเด้อค่ะ
ปวกกระดอ
มือลูบเอาบ่
งานจีมแล้วแล้วก็งามพอเพิ่นนี่ได้ เพิ่นก็ได้
ลูบหาแล้วพี่น้องเอ้ยข้าชาติกับบ่ได้ค่ะ มันบ่ทันโพ้น มันกำลังอันแทงขึ้นมาเลยเนาะ
โคตรน้อย อื่นยังมีเลยคุณหน่อยมัน
กำลังแทงดินขึ้นมา
เออ
นี่นี่
นั่นเด้นะ
นี่
ลูบไปลูบมาแล้วก็เห็นนะคะพี่น้อง
นี่นี่ นี่
นี่นะโอ้ยใครสิเห็น คุณตา คุณน่า
โอ้ห้าคนกับธรรมดาได้
เออมันกำลังขึ้นนะนะ
น้อย น้อย
พี่น้องเอ๋ย
ห้าคน
อันนี้บ่แม่นบ่บ่แม่น บ่ได้เห็นเด้อค่ะคะแนนนี่นะ
นี่มันเถากันเลยนะ
เออ
ออกคนมูอยู่นี่นะ
นี่
น่ะ โอ้ยหารูปเอาเด้อค่ะ
ใหญ่อยู่ได้มันเอาขึ้นมาพัด
เพราะมันเท่ากับอันนั้นขึ้นเลย
นี่นี่
นั่นเห็นอีกเลย รูปอยู่ไว้ๆก็เห็น นี่นี่นี่
นี่นี่ตัวนี้ นี่เห็นแต่หัวนี่
อ่ะ ตายเลย
เห็นแต่
อะไรยุ่งปะ
เห็นแต่หัวเพิ่น
โอ้ยยุงกับพอยุง
อะไรยุ่งปะอะไรยุ่งปะ
อืม
อืมเอาขึ้นมาเลยดอกบักง่ายนะพี่น้องเอ้ย
นั่น ดอกง่าย
เด้อทันเวลาเด้อสวยเด้อ
รูปไปค่ะ
เช่นเฮามีด
ผู้เชี่ยวชาญ
คิดปัญหา
คุณบ่เห็นดอกแค่นี้นะ
ของมือแปดแปดเอาแล้วมันมีนี่นี่
อะไรอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้ว
ถ้ามันช่วยๆคือจำเฮามาว่านมันก็ขยาขึ้นแล้วนี่
เออมันกำลังคิดกันเนาะ
นี่นี่
นะ
มันงาม เช่นเฮาเอามีดเขี่ยปัญหานี่เห็นมัน
นะ
ห้ามเตะถูก
ได้แล้ว
โอ้ย
โอ้ ไม่ใช่จำได้ไง
เห็นบ่อันนี้ก็ได้
โบสิฮะ
รูป <laughs> หารูป
บ่มีมาเด้อ ไปทางกระดูก
รูปไป
พอมันต้องใช้หนึ่งอันพอให้จะไปเบิ่งเฮ็ดอันนี้จะเฮ็ดพ่อเฮ็ดแม่
นี่นะ ตีนมันเนาะ มันนี่
เที่ยวเที่ยวนั้น
มันนี่สิพาขึ้นไปเลาะเบิ่งเห็ดไข่นำเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
โอ้ยกำลังขืนบอก
นี่กำลังขึ้น
โอ้ยกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย
กำลังปูขึ้น
นี่นี่กำลังขึ้นกำลังขึ้น
นี่ ออกมาในแถวอุ่ม
ไปไหนนี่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  ไปไหนดู
เบิ่งจะไปจุดธูปเนี่ยลมให้ จะเก็บเอามีดนี่จะ
เอามาพี่จิ
ตั้งกล้องไว้เลย
เดี๋ยวตั้งกล้องก็เด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เอาเจ้ามือแปะเขาจะเอา
มันขึ้นมา ไม่ใช่พอคือบ่เห็น
นี่นะ
ตาบ่เห็นเลย
โอ้ยตา ยตายมูนี่บ่
อืม
บ่เห็นขนาดนี้นะ
ตัวบ่เห็น
บอกตรงๆ
กันเด้อพี่น้องเก็บกันเด้อค่ะ
เพราะว่านี่ก็ไล่งูมาอยู่ในนี่
เอา เริ่มเก็บ
โอ้ย
นี่บ่แม่นบ่อันนี้กะ เอออุ้ยถูกฮะอุ้ย
โอ้ยไปจะปากไปเลยนะนี่มันนี่มันนี่
บ่เห็น
นี่จะไป
บอกตรงๆโลด
ไปเกียบกันเนาะ
ตานะ
เก็บกันเด้อพี่น้องเด้อ
พออีกแล้วบ่
พออีกแล้ว
เก็บลูก
โอ้ยมีดกับมีดอ่อนแล้ว
เอานี่เอามีดตัวนี้เอา
จุดจากกระยุงเดี๋ยวนี้
หยุดแล้ว
ต้องจุดจากกระยุงเลยพี่น้องเอ้ย ยุงลาย แต่ละบ่ไหวค่ะ
ไปเบิ่งใหม่
คอยเก็บเถอะค่ะ
บ่เห็นนี่เลยเจ้า
เก็บไว้ไปได้เลยค่ะ
เบิ้ง มาบริเวณรัศมีมันก่อนเด้อ
เออเที่ยวนั่นหาเบิ่ง
โอ้เจ้านายปุ๊
เพราะว่างัวเขาบอกมันสีใช่
มันหัวค่อยไล่มาวานเนี่ยแกยังไม่เห็นเถอะ
<coughs> มันกำลังคือเออ
โอ้ยกินมันโคตรเมื่อวาน
ก็ไล่มันมีได้วานกินบกแล้วก็ไล่ลงมา
มันได้พ้น
เบิ่งก็เขาจะเห็นเนาะ
มันก็พ้นนะนะน้องเอ้ย มันเพิ่งจะพ้นขึ้นมาพี่น้องมันยังไง จิ้มเอาค่ะ
ย้ายแต่ข่าวเครือมันออกนะที่ได้เนี่ยเทียบมันก็เป็นหัวอยู่
เห็นจุ ยังเอาตัวนี้ก่อน จิ้มดูแล
มันก็เป็นหัว
เอาเนี่ยมาเก็บมันกระปุกไว้
ข้าวเด้อหาเก็บเอาดีๆได้จิเด้อ
ลูกไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย จะมาเจอพ่อ คือข้างในพี่น้องเอ้ย
ดอกบัวใหญ่คือในหันเนาะ
มันเด่นแกน
ดินมันจากแหน
ดินแก้นดินชาย ใช่ใช่ดำๆเลยมองเก็บ้
โอ ย อันเฮ็ดงอมแงมงอมแงมอยู่เนี่ยนะนางนะบ่เห็นจักดอกเด้อค่ะ
เป็นจะเหยียบเด้อ
บ่เห็นอีหลียอมหับ
นี่ดิ
น่ะ
อืม นี่
โอ้จิ้มเอาเด้ๆนะ
นี่
นี่ค่ะนางกระบเห็นค่ะ
อืม โอ้ยดำป่านนี่ผู้ขายอมโล
ยืดดำนี่เห็นอยู่
เออเห็นกันเฮ็ดเพิ่งนั่นนี่นะ
โอ้ยยุง วิวีอีกเลย
นุ่งกันเลย จุดถูกแล้วยุงอยู่ก็ยังยุงยุงอยู่
วิวีอยู่ข้อแน่ข้อแน่อยู่
โอ้น่าที่พญาเนาะ
นะมันห้องกันนี่
น้ำกระพ้นพี่น้องเอ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ย เห็นป่ะพี่น้อง เห็นป่ะคะ เห็นป่ะคะ
นี่ได้หนูอะไรมัน
นี่จีจี้มาเบิ่งนะคะ เห็นป่ะคะเห็นป่ะคะ
โอ้ยป่านนี้เลย ยอมเด้อค่ะเด้อ
เห็นป่ะคะ
คันบอกคือเมื่อวานนี่กันเห็นฮะ อืม ไปรถ อย่างโง่มา ลูกเบิ้งรถเด้อ
พี่น้องเอ้ย นางได้แต่เฮ็ดจุ่มเด้อค่ะมันนี่ นางได้แต่เฮ็ดจุ่มเด้อค่ะมันนี่เด้อ นางได้แต่จุ่มมันนะจ้าพี่น้อง เอาขึ้นมาแล้วก็บ่ งามบ่
อ่ะ
มาหาผู้บ่าวเสือเขียวเมื่อน่ะแหละจ้ะพี่น้อง นอนเลี้ยงงัวอยู่ค่ะคุณน่ะ ท้าวก็เลยงานได้งานอยู่แต่นี่ เฮ็ดหยังเด้
นอนอยู่
นอนอยู่ บ่ได้เลี้ยงงัวบ่
สวัสดีพี่น้องนะแม่
สวัสดีครับพี่น้องผมไป
บักโกกเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้นะไอ้โกกนะ
นอนอยู่
ว้าย
อืม
บ่กันนะ
อืม
สุมากระดอกกระเรือแท้
นอนอยู่
เฮ้ย
โอ้นอนเฝ้างัวเถิกน้อย อืม แม่พายไปไถ แม่ไปไถ
เลี้ยงงัวลายแท้โชคนะ
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวลายแท้
ไหน
ขายแต่งเมียนะ
อืม
ขายบ่ สิโทรบอกพ่อค้ามาชื่อได้ ขายนะวะไปลิ้นชาวนะมือนี่นะ
ลูกมาได้ไหมลูกมานั่งว่าน้ำพี่น้องป้องป่ายได้ไหมน่ะเพิ่นเบิ่งอยู่เด้อน่ะ เออว่าน้ำเพิ่นได้ไหมโอ
สวัส้ดีครับ
ย เออนั่งนั่งนั่ง
โอ้ลูกก็ลูกยากแท้มือนี่คือบ่ใช่เชือกเขียว
โอ้ย
ไอ้ยะ ใส่กบเออ นั่น
จะไป
สวัสดีครับพี่น้องผมไป
เออ เออ
มื้อนี้บ่ได้ไปห้านบ่มื้อนี้นะ
อืม
เอาบอกบอกชื่อตัวบอกชื่อตัวเองติล่ะ
บ่ได้ไปซื้อขนมบ่
หลานชื่อไอ้โชค
มันคือไอ้โจ้
มื้อนี้บ่ไปบ่ซื้อขนมน่ะ ฮะ
น่ากินขนมเนี่ย
ฮะ
อยากกินแต่นม
อืม
อยากกินแต่นมแหละ
อยากกินนม
อืม
เออ
ย่าหรืออยาก
อืม
เอาเอา
เฮ้
กินขนม
กินขนมซื่อๆย่าแล้วนมโอเคแข
อืม
ขายงัวนะไปชื่อไป
วก็งามหมดแหละ
ย่าแท้บ่นมน่ะ ย่าแท้บ่
ยากินนมกับแขวงามหมดแล้ว
ใช้เบิ่งแก้วน่ะ
ยิงแควให้พี่น้องกองใต้เบิ่งดู ยิงแควเบิ่ง
ว้า
ว้า
<laughs>
แก้วเป็นหยังคือเป็นอันนั้น กินขนมล่ะ
กินขนมลายคนนี้
ฮะ
เดี๋ยวร้อน
แก้วร้อน
เดี๋ยวร้อน
อืม
โอ้ยแต่คันที่ร้อน
พี่น้องนะแม่
บ่แม่นแม่งกินแขวบ่
อย่ากินขนมคือค่อยเด้อแควที่มองงามคือค่อยว่าเนี่ยนี่
ฮะ
ไม่ง่ายไปใช้ไม่ง่ายนะ
ไปกระป้อง
ฮะ
ไปกระป้อง
ไปยังบรรณพอง
ดู เจอ พอจัก
จอบบ่จักเด้อ
จอบผู้ใดผู้ใดเป็นหยัง
พ่อเฒ่า
โคเตา
เออ
พ่อเฒ่าบ่สบาย
โอ้เพอวกข้าไป
เออ
แล้วไปเมื่อไหร่
เมื่อคืน
ไปเมื่อคืนนี่ ไปยังคืนรถติ
อืม
มันมือซื้อมันนอนนั่น
ไปเมื่อคืน
เออ
โอ้ยกูรู้ว่าไปเมื่อคืน โอ้ย
ไอ้ก่าวส่งให้มันคืน
รับกันมาเลย
เฮ็ดยังจะขวาว่าขละ
นั่งลูก
ผูกเป้
มันเฮ็ดบอกผูกเป ป้าดโต
คนเลิกๆเลยที่จะมันกลุ่มลง
อืม
เนาะโชค ไอ้โชคบ่ช่วยได้
โอ้ยมาฮอดไอ้ บ้าวเสือเขียวแล้วมื้อนี้บ่ได้ใส่เสือเขียวไว้ใส่เสือแดง เสือแดงแรงฤทธิ์เลยว่ามื้อนี้
เต้นโจ้โจ้เต้น
เต้นลองดูเต้นลองดู
โอ้ยโชคเต้นเก่งเลยเต้นดีๆมึงดู
เต้นเต้นเต้นดีๆงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดนั่นเบิ่งดู
งัดทางงัดนะ งัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัดนั่นเออคักคักคัก
พูดหน้า อีแอวพ่อมาเบิ่งเอาแอวไม่ดูเอาแอวไม่คักๆ
มักเพลงหยังสิร้องให้เต้นนี่
เอาหายเลย
มักเพลงหยังสิร้องให้เต้น
เอวเลื่อนไป
โอ้
แอวลั่นปัดโอ้ยเอาเอาเอา
อะลองลองมาซะ แอวลันปัดลันปัดลันปัดเอาเอาออกเดินออกเดินเอาไว้ที่เออ
เต้นดีๆอย่าจับเชือก เอวลั่นปัดเลยเอาเบิ่ง
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน ดังปัด ปัดปัด
เอาอีหยังไว้นั่นน่ะนั่นน่ะพกอีหยังไว้นั่นน่ะ
แปมเพิด
บ่
นะ
ใส่แปมเพิดบอก
พกอีหยังไว้นี่นะ
ไก่
ไข่ไข่อีหยัง
ไข่น้ำ
ว้ายไข่ห้ำพ่อว่า
ไข่ห้ำคือสิใหญ่เถอะ
มาเลยแม่มาไปเบิกเบิกเบิกอัน
มามาเต้นให้พี่น้องเบิ้งนี่มา
เบิกดูอันกระตาไปหาเห็ดมาแล้วพี่น้องมาหอดเงินบาโชคเลย
อืมนั่งเล่นน้ำเบาโชคก่อน
แต่เบิ่งหาได้บ่เห็ด
ฮอดเมื่อย
มาให้พี่น้องป้องป่ายเบิ่งแน่จ้า
ได้หน่อยหนึ่ง
ได้
ได้หน่อยหนึ่งหางงามเด้อค่ะบอกกี่ไร่คือเมื่อวานนี่เด้อค่ะ มีแต่จูมจูม
มีแต่จูบจูบพี่น้องโอ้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 
ลุกขึ้นลุกลุกขึ้น
บ่เห็นว่ะมืด
มืดบอก
เออ ไปโยกออกมา
เบิ้งโซ่ให้พี่น้องเบิ้งก่อน นี่นี่คือเห็ดนี่คือเห็ด
ว้าว ได้พอได้แกงหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
เอองามบอ
ได้ดอกแก๊กถ้วยนึงมันมีแต่จูบแล้วมันนี่มีแต่จูบจูบนะจ้าวันนี้จ้า
สวยสวยสวย
เออสวยสวยสวยอ่ะ คลิปนี้ก็สิได้จบกันก็ลากันซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะบายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
เอาเอาแถมซ้ายแถมซ้าย
กด subscribe ด้วยจ้า
แถมซ้ายแถมซ้าย
แถมถ่ายด้วยอ่ะ
เดินทางเดินก่อน เดินทางเดินเดินเดินทางเดินตึกตึกตึก
ตึบตึบ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง